ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ ไม่รู้จะไปไหนเลยครับ เดี๋ยวไปลูกพี่ เราจะพาเขาเราจะให้เขา คือเราจะให้เขาตี2ทีก่อนนะครับจะได้ยื้อให้นานที่สุดครับผม ไม่ใช่ยังไม่ถูกตีก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ไม่รู้ฮันเตอร์ตามมาหรือเปล่านะครับ มีเสียงหัวใจเต้นพี่คิวรีบก่อน ตอนแรกว่าจะซื้อเข็มนะครับแต่ว่า ไม่ทัน แป๊บหนึ่งครับผมพี่คิวเล่นตัวนี้ไม่ได้อ่านแชทเลยครับขอโทษด้วยแต่รู้แหละว่าน้องพิมพ์มานะมันขึ้น เอาออโต้ซะงั้น น้องบอกอะไรฉลาดจริงเลย มันเกี่ยวกับตรงไหนอะครับผม น้องบอกเขินเลยลงโซเชียลคนแรก ขอโทษครับที่ไม่ได้พิมพ์เยอะไม่เป็นไรครับผม เหมือนปุ่ม auto มันจะต้องซ่อมไปพักหนึ่งก่อนนะครับถึงจะใช้ auto ได้นะครับ น้องบอกขอโทษผู้ป่วยครับผม พลาดจริงๆไก่ก็ตีทีเดียวนะ จ่ายสปินครับผมไปเรือไปรถต่อไปรถต่อ หนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่อง อุ้ยไม่น่าคิดเกินเลยครับขอโทษลืม <laughs> โอ้ย เรื่องอะไรอะครับพี่คิวต้องชมพี่คิวต้องพี่คิวเรื่องอะไรพี่คิวไม่รู้เลย อ้าวกลายเป็นพี่คิวนั่ง คนเดียว น้องผู้ป่วยบินไปแล้วครับผมเราไม่ได้ช่วยเลยอะ อย่าบอกนะเรื่องขึ้นรถไฟอะครับเรื่องขึ้นรถไฟใครๆเขาก็ทำกันครับผมให้ฮันตี2ทีก่อนค่อยขึ้น 89% ครับ จะไปใช้ปืนทำไม จุ๊บ นั่นไง โทษทีครับไม่เข้าหรอก อันแน่รู้สักด้วย ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ จ่ายสปินครับผมประตูเปิดยัง โอเคครับผมรอดมาได้ขอบคุณครับ ไม่เอาไม่เสี่ยงเดี๋ยวโดนตีแล้วไม่ได้ออกเราอะ น้องบอกตานี้มีไอด้าด้วยแหละครับไม่เห็นพี่คิวไม่เห็นเลยครับผมพี่คิวบอกตรงๆไม่ใช่ว่าอะไรนะไม่ได้ดูใครเลยครับสเต็ปจูพี่คิว ก็พอไปได้ครับผม นั่งเก้าอี้แล้วบินคนแรกก็หลายตาอยู่ครับผม โอเคครับพี่คิวขออนุญาตยุบทีมเชิญใหม่ครับสลับนิดนึง น้องๆที่เล่นกับพี่คิวหลังจากจบเกมพี่คิวจะลบชื่อออกนะครับน้องสามารถลงชื่อได้ที่ลิงก์เดิมเลยครับผม พี่คิวลบชื่อน้องออกแล้วนะ โอเคครับน้อง